คุณสิรินทิพย์จากกรุงเทพมหานครนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นยังไงล่ะครับ
เออ เลี้ยงซื้อที่ดิน เมื่อวันที่3กับ วันที่5กับวันที่7
คุณซื้อที่ดินมาจากไหนครับ
ซื้อในกรุงเทพเนี่ยค่ะซื้อจากตัวเจ้าของเขาชื่อในนางจงกลคนหนึ่งอีกคนชื่อใน
ไม่ต้อง เอ่ยชื่อเขาแสดงว่าคุณไปซื้อที่ดินเขามาแล้วเกิดปัญหายังไงครับที่โทรมาถาม
แต่นี้อยู่ดีๆก็ มีคนเขาอ้างมานะคะว่าเขาเป็น เขา อะไรเนี่ยเขา อยู่วังอะไรเนี่ยต้องอยู่ทรัพย์สินเขาก็จะซื้อเหมือนกันเขาจะเอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่แล้วไปไปมามาเนี่ย ความจริงบ้านก็ติดกันนะฮะชื่อในชูชาติ
ไม่เอ่ยชื่อเขาไม่เอ่ยชื่อโดยไม่จำเป็นอย่าเอ่ยชื่อคนอื่นนะครับพูดแต่เรื่องของเราครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อโทษค่ะโทษค่ะค่ะตอนนี้ เขาก็บอกว่า ที่ คล้ายๆว่า <coughs> เขามาเห็น ของยายเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่ายายอายุเท่าไหร่เนี่ย
81ค่ะ
81 ปีผมถามอย่างนี้ยายตอบตามที่ผมถามนะ จะได้สั้นกระชับและเข้าใจง่ายนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณยายไปซื้อที่ดินเข้ามาแล้วได้โอนกันเรียบร้อยหรือยังครับ
ค่ะ โอนมาเป็นของยายเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ยายซื้อขายโอนกันเป็นที่เรียบร้อยเป็นกรรมสิทธิ์ของยายยายครอบครองเรียบร้อยแล้วปั๊บแล้วมันมีปัญหายังไงเลยในเมื่อเป็นของยายแล้วครับ
ทีนี้ คนที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านแล้วก็ เขาอ้างถึง ผู้ใหญ่นะฮะ เขา มันมีอยู่หลายเดือนเหมือนกันที่
เขาจะมาซื้อยายต่อหรือยังไงครับ
เขาไม่ซื้อยายต่อละค่ะเขาจะขอค่ะ
อ๋อขอไม่ได้ดิ ถ้ายายไม่ให้อ่ะ
ก็ พอยายไม่ให้เขาบอกว่าเขาก็เอาใบ อะไรก็ไม่รู้อะเกี่ยวกับ ที่ดินของนาหะแล้วเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยนะ แค่ เขา
ยายครับยาย
ค่ะ
ยายซื้อที่ดินเนี่ยไปโอนที่ดินโฉนดเรียบร้อยแล้วยังเป็นโฉนดไหมที่ซื้อมาเนี่ย
เป็นโฉนดค่ะ
แล้วก็จะมีคนจะมาเอาจากยายโดยไม่ได้ซื้อจากยาย
ค่ะแล้ว
ก็ยายไม่ให้ยายก็ปฏิเสธจบทุกอย่างจบยายไม่ให้ปฏิเสธจบ
ค่ะ ก็ ปฏิเสธนะคะ แต่นี้บ้าน เป็นบ้านใกล้
ยายครับยายมีลูกไหมครับยาย
มีลูกแต่มีลูกสาวเนี่ยถูกเขาขู่จนกระทั่งเป็นโรคประสาทเป็นโรคประสาทไปแล้วอ่ะ
ผมขอคุยกับ ลูกที่ปกติดีมีไหมผมจะขอคุยกับลูกดีกว่าครับยายครับ
ไม่มีเลยค่ะทุกคนกลัวหมดเพราะว่าพ่อแล้วพ่อเขาก็ถูกหลอก
คุณยายอยู่เขตไหนของกทมครับยาย
เขตตลิ่งชันค่ะ
เขตตลิ่งชันยายอายุ81แล้วจะเอาไงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมให้พม.ลงไปหายายที่บ้านดีกว่าบันทึก
ลองไปคุยดีกว่า
นะน้องขวัญบันทึกชื่อสกุลยายบ้านเลขที่ให้ชัดเจนให้พัฒนาสังคมศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งลงไปคุยกับยายที่บ้านนะคุณยายนะ
ไปดูรายละเอียดด้วยข้อมูลต่าง
ค่ะ โอ้กราบขอบคุณนะคะ
ครับยาย
ตอนนี้เขา แอบเขา
ยายไม่พูดแล้วครับเรื่องนั้นไม่พูดแล้วครับเท็จจริงยังไงก็ไม่พูดฟังไว้ก่อนนะผมฟังไว้ก่อนนะ
ๆอืม
ค่ะค่ะ
ครับเอาว่าถ้ายายต้องการความช่วยเหลือเนี่ยจะให้เจ้าหน้าที่ไปดูให้เห็นกับตาว่ามีปัญหาอะไรนะคุณยายนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ยายรอที่บ้านนิดนึงนะไม่เกิน48
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงนะครับพม.พัฒนาสังคมศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งจะลงไปพบนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อืม ค่ะ